กรุงเทพมหานครเสนอรายการ นักผจญเพลิง ไฟไหม้มีภัยแจ้ง 199
คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าไฟจะเกิดขึ้นได้ต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง และถ้าเราค่ะทำให้ไฟเหล่านั้นขาดองค์ประกอบไปไม่ว่าจะเป็นอย่างใดหรือว่าอย่างหนึ่ง ไฟก็ไม่สามารถที่จะลุกไหม้สร้างความสูญเสียและเสียหายได้ค่ะ
สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครหรือสปภ.ได้ดำเนินโครงการต่างๆเพื่อพัฒนาศักยภาพการป้องกันและบรรเทาภัยต่างๆโดยเฉพาะเรื่องการดับไฟซึ่งโดยหลักการแล้วจะมุ่งไปที่การขจัดองค์ประกอบของไฟออกไปเป็นส่วนๆหรือขจัดออกไปทั้งหมดพร้อมๆกันแต่วิธีการผจญเพลิงนั้นต้องใช้ความรู้ประสบการณ์เครื่องมือรวมทั้งกำลังคนที่ได้รับการฝึกมาแล้วเป็นอย่างดีเข้าผจญให้ถึงฐานที่เกิดไฟไหม้แล้วดับให้สิ้นไปโดยองค์ประกอบของไฟนั้นมีอยู่ด้วยกัน3ส่วนคือเชื้อเพลิงความร้อนและออกซิเจน เชื้อเพลิงคือสิ่งที่ทำให้เกิดการลุกไหม้โดยเชื้อเพลิงมีอยู่ด้วยกันใน3สถานะคือของแข็งเช่นไม้กระดาษของเหลวเช่นน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซได้แก่ก๊าซหุงต้มเป็นต้นค่ะ ความร้อนเป็นสิ่งที่ทำให้อุณหภูมิของเชื้อเพลิงสูงขึ้นถึงจุดติดไฟทำให้เกิดปฏิกิริยาสันดาป ออกซิเจนเป็นตัวที่ทำให้เกิดการเผาไหม้โดยการเผาไหม้แต่ละครั้งต้องการออกซิเจนประมาณ 16% แต่ในบรรยากาศปกติจะมีออกซิเจนถึง 21% ยิ่งช่วยทำให้เกิดการติดไฟดีขึ้นแต่ถ้าขาดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งไฟก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ
ไม่มีความร้อนไฟก็ดับแน่นอน ไฟเมื่อไม่มีอากาศมันก็ดับ เวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้เขาถึงบอกว่าเมื่อ เอาคนออกมาหมดแล้วเนี่ย หน้าต่างประตูปิดไว้เลย ปิดไว้ไม่ต้องเปิดนะครับ ปิดเพื่ออะไร ป้องกันการติดต่อลุกลามนะครับ ไม่ให้อากาศมันเข้าไปนะครับ ไฟมันจะกินอากาศไปเรื่อยอากาศไปเรื่อยพอไม่มีอากาศมันก็เริ่มมอดนะครับ มอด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 จนดับมันไปนะครับ ไม่มีใครจะรักชุมชนเราบ้านเราดีเท่ากับเราถูกต้องไหมครับ นะครับ เราก็เลยมาเสริมเกาะมาเสริมความป้องกันมาเสริมความรู้เรานะครับ มากระตุ้นเตือนกันนะครับ ช่วยกันดูแลนะครับ ชุมเรานะครับ บ้านเรานะครับ ให้เกิดความเข้มแข็งนะครับ
เราสามารถนำความรู้ค่ะเรื่องการทำลายวงจรของการเกิดไฟนี้ค่ะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในยามที่พบเจอกับเหตุการณ์ไฟไหม้ได้อย่างถูกต้องร่วมกันดูแลกรุงเทพมหานครด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ
ไฟไหม้มีภัยแจ้ง 199 รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร